เรียนพรเด้อญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ ทักทายเสาร์วันที่ สิบเก้า ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ไปร่วมงาน ครบรอบก่อตั้งสถานีวิทยุ พุทธสมาคมวัดป่าบ้านสร้างขุย แล้วก็ไปสันเสาร์พละครบรอบ ทุกปี หลวงพ่อมันก็จัดกิจกรรม ทำบุญสถานีอ๋อก็ ทำบุญครบรอบ เป็นวันเกิดนะวันเกิดสถานี เผยแผ่ธรรมะ หลายปีมาละเพิ่น ก่อตั้งมา แต่ปีใดบ่นี่ห้าสองเพิ่นว่าห้าหนึ่งห้าสองนี่ล่ะ สาวกว่าปีละ ผู้ได้รับประโยชน์ก็ มีเนาะ คือผู้ได้มาฟังธรรมมาละ เนาะวิทยุได้ฟังสถานีวิทยุ สมัยก่อนก็กระจายไปไกลอยู่ อันนี้มันมีกฎหมายก็ กำลังวัดกำลังส่ง ความถี่อย่างนี้ละก็มีกฎหมายกำหนด มีสัญญาณบ่ครอบคลุม รัศมีประมาณห้าสิบกิโลบ่ฮอดมีฮอดก็มีจัก ในการเผยแพร่ ก็ฟังได้เฉพาะในเขตที่ส่งฮอด สกลนครเฮาแค่นี้ละ ทางอื่นก็อาศัย ฟัง YouTube นะฟัง YouTube ทางเฟซแน่ถ่ายทอดแน่ เผยแผ่คำสอนไป มีบุญสัมพันธ์มีกรรมสัมพันธ์ได้ฟังธรรม นี่ก็เกิดประโยชน์ นี่แหละ ธรรมะ ครูบาอาจารย์มันก็ตั้ง สิ่งที่จะก่อให้เกิดประโยชน์นี่แหละ แม้แต่ วิทยุเสียงธรรมวัดป่าบ้านตาดมันก็ยัง มีมาหลายปี นะหลวงปู่หลวงตาพ่อแม่ครูบาอาจารย์มันก็ เผยแผ่ธรรมะ ผู้ฟังก็เกิดศรัทธา เนี่ยเฮาก็อาศัยฟังธรรมนี่แหละบวชมาพรรษาแรกก็ได้ฟังวิทยุนี่แหละ เออมันก็คล้ายๆว่ามือมันก็ต้องขวนขวายเอาเนี่ยนะเจ้าของ เออฟังเทศน์ฟังธรรมครูบาอาจารย์เพิ่นก็เออเพิ่นก็ยังสนใจค้นหาธรรมะคือกัน หาตำรับตำราหนังสือหนังหามาอ่าน ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้า เออแต่ก่อนมันแห้งยะเนาะแห้งยะในการฟังธรรม ต้องได้ไปหาศึกษาเอง ฟังประวัติครูบาอาจารย์เพิ่นก็ครูบาอาจารย์นะอาจารย์นี้ ธุดงค์ไป ว่าหลวงปู่หลวงตาได้เพิ่นสอนธรรมะก็ไปหั่นเด้ กูมือนี่เฮาโอ้ยสะดวกสบายล่ะ นะสื่อธรรมะก็ ส่งฮอดมุ้งฮอดที่นอนฮอดเฮือนฮอดซ่าน ขนาดนั้นก็ยังบ่อยากฟังยังบ่สนใจกัน นี่คือบ่คือบ่มีศรัทธาว่าง่ายๆนี่แหละเราก็ต้องสร้างความศรัทธาให้มันมีกำลังของธรรม นี่มันมันมันสิมีนิสัย นิสัยที่จะค้นหาธรรมมาละ บวชมามันก็สิสนใจธรรมะดับทุกข์ สนใจธรรมะในการที่จะเรียนรู้คำสอนว่าพระพุทธเจ้าหั่นล่ะ ถ้าบ่มีนิสัยบ่มีกำลัง ความเชื่อที่ถูกต้อง มันก็ ไปคนละทิศคนละทางว่าล่ะ เนี่ยมันก็สิ่งที่เฮามันก็อยู่ในตัวเฮาทั้งหมด เห็นประโยชน์แนวใด ในการที่ครูบาอาจารย์พาเฮ็ดพากระทำเฮาก็สิเห็น สิ่งที่เพิ่น เฮ็ดไปถูกต้องเฮาก็มาสนับสนุนเห็นบ่ส่งเสริม เนี่ยบริจาคนั่นเป็นผ้าป่าทอด ถวายเนี่ยวันก่อตั้งสถานีวิทยุมันเป็นกิจกรรม สำหรับคนที่มี ศรัทธากำลังนะมาทำบุญ เนี่ยมันก็มีผ้าป่าทุกวันที่หนึ่งก็คือกันนั่นแหละ ส่งเสริม ค่าน้ำค่าไฟในการบำรุง วิทยุ คนก็ฟังก็ได้ประโยชน์ นี่แหละเราก็เห็นความสำคัญตรงนี้ การ เผยแผ่คำสอนที่เป็นสัจธรรมความจริง มันก็อยู่ที่ความเห็นของคนเฮาหั่นล่ะเนาะมันก็ เพื่อว่าเห็นความสำคัญอันใดมันก็สิไปรวม ในการส่งเสริมสิ่งนั้น ในโลกเขาก็ว่าเออได้ความสุขจากอันหยังเขาก็สิหา สิ่งนั้นล่ะมาเสวย มาเสวยคือเสพนะเสพเสวย เฮ็ดให้เจ้าของมีความสุข คือจะสิมีแต่ความเห็นแก่ตัวนะความเห็นของสัตว์โลกความเห็นของ ปุถุชนที่มีกิเลส สิมิ่งสิมุ่งหาแต่ว่าเฮาสิได้รับความสุขจากอิหยัง นะแต่ บัณฑิตผู้ฉลาด สิหาเฮ็ดหยังน้อเพื่อประโยชน์นะเพื่อประโยชน์ของมวลชน <laughs> ประโยชน์เจ้าของก็ได้โยก็คือว่า มันมัน พ้นจากการเสพความสุขจากอีหยังแล้วนะมันก็เลยเห็นประโยชน์ว่าเฮ็ดให้ได้คนสิเกิดประโยชน์ก็คือความรู้ความเข้าใจ ในคำสอนพุทธเจ้าเนี่ยสิเฮ็ดให้เขาเกิดปัญญา สิเฮ็ดให้เขานี่บ่หลง บ่หลงเสพในวัตถุกามต่างๆแต่อาศัยสิ่งต่างๆอยู่อย่าง เข้าใจหั่นล่ะ เนี่ยก็เรียกว่ามีปัญญาปัญญาคือความเข้าใจเข้าใจในสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง คือเรียกว่าปัญญาล่ะ คือเข้าใจนั่นล่ะ โอ้เข้าใจว่าเออเป็นอันนี้เนาะสัตว์โลกเป็นอันนี้เนาะโอ้เข้าใจเนาะยายนี่เรานิสัยอันนี้เรา ขี้โกรธขี้โลภขี้หลงโอ้มันมีกิเลสเข้าใจเราเนาะเอออยู่ซื่อๆเราก็สูญอยู่ซื่อๆเราก็ดีใจ เข้าใจว่ามันเป็นตัวตนเป็นกิเลส นี่คือคือปัญญาเข้าใจในสังขาร เข้าใจในเหตุปัจจัยที่เป็นนั่นนี้ อันนี้เข้าใจความจริงเข้าใจความจริงมันก็สิไป เออคือเข้าใจความจริงมันสิปล่อยเฮ็ดให้เฮานี่ว่างเห็นบ่ ก็เมื่อเข้าก็คือเข้าใจนะเขาเปลี่ยนได้นี้เห็นบ่ก็เข้าใจผีบ้านี่แหละ โอ้เราเป็นได้นี้ ผีบ้ามาด่าคู่มือคู่มือ คล้ายๆคนนี่แหละคนศูนย์คนโกรธเขาก็เข้าใจเขานั่นแหละผีบ้า เออบ้าไปกับวัตถุบ้าไปกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ก็เข้าใจว่าเออเป็นกิเลสเป็นเรื่องกิเลส เข้าใจว่าเขาให้ ฮือฮือนำ สิ่งที่มันบ่เที่ยงให้น้ำโผให้น้ำลูกที่ตายให้น้ำตุ๊กตาที่หักแขนหักขาหักก็เข้าใจเออเด็กน้อยอ่ะ ให้กับสิ่งที่บ่เที่ยงนะ คือยึดมันถือมันของเฮาสูญเสียไปเป็นทุกข์ เนี่ยผู้มีปัญผู้มีปัญญาบัณฑิตเข้าใจ ก็เลยไม่ได้ว่าตำหนิหรือว่าอีหยัง ก็เฮ็ดแนวใดเนาะสิให้เขาเข้าใจนำนะ ก็นี้แหละจังคือการเผยแผ่คำสอนที่เป็นสัจธรรมความจริง มันสิก่อให้เราเกิดปัญญา เกิดความเข้าใจเกิดความเข้าใจเราก็เข้าใจตามที่เพิ่นแสดงธรรมมา คือเห็นตามความจริงตามพระพุทธเจ้า นี่มันก็บ่ทุกข์ พิจารณาตามเพิ่นไปแล้ว อย่างนี้แหละคือผู้บัณฑิตผู้มีปัญญา มีความเข้าใจใน ในสัจธรรมความจริงเอิ้นว่าความรู้คือปัญญาญาณนั่นล่ะญาณอย่างรู้ญาณทัศนะ ปัญญาที่พาหลุดพ้นปัญญาที่พาพ้นทุกข์ แม้นการทรมานร่างกายแม้นการเฮ็ดข้อวัตรปฏิบัติที่ เคร่งครัด เพียงแต่เป็นอุบายเพียงแต่เป็นกฎระเบียบ เพียงแต่เป็นข้อวัตรที่ส่งเสริมในการละกิเลส นี่แม้นว่ามีดีแต่ใช้ให้มันเป็น ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ในการละกิเลส การมาบวช การมาเอา มามาอยู่ในวัด มาสมาทานศีลมาสวดมนต์นี่ใช้ให้เป็นมาสวดอ้อนวอนมาสวดเพื่อเจริญสติ ระลึกถึงคำสอนพระพุทธเจ้าในบทที่เราสวด มากราบมาไหว้กับกราบระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ภูมิบริสุทธิ์ด้วยกิเลสตัณหาบ่มีกิเลส ไม่แม้นมากราบอ้อนวอนเนี่ยเห็นบ่ มีความเข้าใจก็ใช้ซื่อนี่เป็นการละกิเลส ไม่ได้แม้นเป็นการฝึกเพื่อว่าดีกว่าผู้อื่น แต่เป็นการฝึกเพื่อ มันฝึกใจเจ้าของให้มันดี ดีกว่ากิเลส ให้มันเหนือความโสในใจเจ้าของ เหนือความยึดมั่นถือมั่นนั่นแหละ มีความเข้าใจในคำสอนพุทธเจ้า เข้าใจอุบายต่างๆที่ครูบาอาจารย์ ตั้ง กฎระเบียบขึ้นมาแม้แต่พุทธเจ้าเพิ่น บัญญัติศีลขึ้นมาก็เพื่อส่งเสริมการละกิเลส แม้นเอามายึดมั่นถือมั่นแล้วก็ว่าผู้นั้นดีผู้นี้ไม่ดี เพื่อเราเข้าใจในนี้ ผู้มีศีลก็นั่นแหละเป็นผู้หนทางที่จะพาไปสู่ความสุขผู้บ่มีศีลก็พาความทุกข์เฮ็ดให้ได้สิเฮ็ดให้เขามีศีล เฮ็ดให้ได้จังได้เฮ็ดให้เขาได้ทานเออ ได้ให้สงเคราะห์กันมันเป็นความดี ปันซอยเหลือแบ่งปันเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ คนบ่มีก็แบ่งให้ สัตว์สาราสิ่งมันหิวมันผอมโซ่ก็แบ่งให้มันกินมีความเมตตาไปตัว สัตว์โลกทั้งหลายคนคือกันนั่นแหละ หมา งัวควาย มดแมงต่างๆมันมีเมตตาก็ สงเคราะห์ใดก็เฮ็ดไปแหละเนี่ยมันจิตมันสิอ่อนลง อ่อนต่อธรรมนั่นแหละ ไม่ได้แข็ง มันแข็งก็แข็งต่อกิเลสนั่นแหละ เนี่ยมันมันมันมีกำลังของธรรมมันก็สิ ใจมันสิอ่อนน้อมบ่แม่นอ่อนแอ อ่อนโยนบ่แม่นอ่อนแอ มันมีความเคารพในธรรม นี่เกิดเกิดความเข้าใจนั่นล่ะเกิดปัญญานั่นล่ะ มันจังว่าเฮ็ดแนวใด คนทั้งหลายสิเข้าใจธรรมะอันเป็นแก่นธรรมของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง อย่างครูบาอาจารย์เพิ่นจัง เว้าธรรมะ เนี่ยเผยแผ่ธรรมะในสิ่งที่มันสิก่อให้เกิดประโยชน์ ไม่ได้มีจุดมุ่งหมายอย่างอื่น เพื่อก่อความเข้าใจ ก่อและก่อสร้างความเข้าใจให้คนทั้งหลายได้ฟังธรรมเนี่ยเกิดปัญญาเกิดความเข้าใจในชีวิต ที่เราฟังเราก็ได้รับประโยชน์แม่นบ่ เรามีความศรัทธาในครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมาบอกความจริง มีความศรัทธาเราก็มาส่งเสริมแล้วก็ซอยกันเว้าไปแหละ เนี่ยก็มีความเห็นแนวเดียวกันเขาก็มา เฮ็ด พิจารณาแล้วก็เออส่งเสริมกันไปสงเคราะห์กันไปปฏิบัติธรรมไปเจ้าของก็ได้แล้วก็เห็นประโยชน์ อืมนี่มันคือสิ่งที่เกิดความเข้าใจปัญญา แม้นมาโยแล้วก็ มีมีแต่การเพ่งโทษเดียวมีแม้นมีเข้าใจในธรรมก็ว่าล่ะ มีเข้าใจในสิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน คือว่าเว้าให้เข้าใจในธรรมะแล้วก็อยู่กันไป โดยธรรมนะอยู่กันไปโดยธรรม สบายมันบ่มีหรอกว่า คนนั้นคนนี้อยู่ใน ระดับใดนะ ภาษาใดมันบ่มีแบ่งชั้นแบ่งพรรคแบ่งพวกดอกในธรรมะ มันมีแต่เสมอกันด้วยความ เอ่อมีกิเลสกับทุกข์นี่สิมองแบบ ธรรม เจ้านี่มีธรรมะระดับใดลำดับโลกิยะมีแล้วบ่นะคือโลกที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนี่อย่างน้อยให้มันได้ไปในทางสุคติ เพื่อมันเป็นความสุขเพื่อได้ทำบุญแน่ นี่แม่นบ่ นี่คือมันตกมรณกนี่คือมันเงโสนี่คือคิดไม่ดีนี่คือโกรธใจนั่นมันสิตกนรก เนี่ยฝึกเนี่ยนี่ตัว โลกิยะก็ยังเฮ็ดไม่ได้ ระดับโลกิยะก็คือไปทางสุคติอะไร มันสิไปโลกุตละธรรมได้ในใดเมื่อตัวเมื่อตนได้ในใด ความรู้สึกที่มีตัวตนมันยังมี ว่าใจว่าพอใจคนนั้นคนนี้อยู่ยังบ่ได้เห็นว่า ความคิด มีดี ความบ่พอใจเฮา ความบ่พอใจเขา คือกิเลสเฮา ยังมีเห็นอยู่ บ่พอใจเขากิเลสเขาล่ะยายอันนั้นเฮ็ดให้เฮาสูญ มีดียายนั้นมีดี ไม่ได้เห็นได้กิเลสไม่ได้มีได้สติว่าเจ้าของนี่คิดไม่ดีนี่แหละมันไม่ดีมั่งนี่ มันไม่ดีมั่งกูคิดไม่ดีเนี่ย ไม่ดีมีแม้นว่าเขาไม่ดี เขาไม่ดีก็เรื่องของเขา มันมีเห็นเนี่ยบุคคลส่วนมากมีเห็น ไม่ได้มองย้อนเบิ่งเจ้าของ ไม่ได้มีสติระลึกว่าเจ้าของคิดไม่ดีกับเขานี่แหละ มันคือกิเลสมันคือความโง่ มีแต่ว่าเขาไม่ดีก็ว่าเขาโซ่นะ โผไม่ดีก็ว่าโผโซ่ลูกไม่ดีลูกโซ่ อันเจ้าของคิดไม่ดีนำเรื่องของเขาอันละเนี่ยมันไปยึดเขานะโซ่คือกันนั่นแหละ ไปนำกันอดรอดว่า นี่คือมองดีโซ่อยู่ที่ตัวเจ้าของเห็นบ่มันก็ยังเว้าอยู่ สูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ก็คือว่าหมายถึงว่าจิตใจฮะล่ะที่มันสูงต่ำมันสูงคือสูงไปในทางโลกิยะโลกุตละไปนั่นน่ะ แม้นสูงไปในทางมีกูยิ่งใหญ่มีกูดี มีกูหล่อมีกูสวยมันมีแม้นมันสูงไปในตัวตนสูงในกิเลส สูงในความยึดมั่นอัตตาตัวตน มาบวชเป็นพระก็มีอัตตาคือกันนั่นแหละ มีเข้าใจในธรรม กูเป็นเจ้าอาวาสกูพรรษาหลายกู เป็นหลวงปู่หลวงตากูเป็น มีวัดใหญ่โต กูสร้างวัดได้มันมีตัวตนทั้งหมด การปฏิบัติธรรมไม่ได้มันมาฝึกเพื่อมี เพื่อเอาอย่างเพื่อมาทำลายความยึดมั่นในสิ่งที่มี มันคือยังมีอย่างแท้ในใจ มันคือมีขี้ดินนี่บอกเอามาเอามาเฮ็ดให้มันเกิดประโยชน์เอามาทิ่มเนี่ยให้มันมีประโยชน์ต่อโลก เนี่ยแสดงให้ทำให้เห็นอยู่เนี่ยทั้งการกระทำทั้งคำเว้าเฮากับพาเฮ็ดอยู่ มันมีอย่างเป็นของเฮาเนี่ยเอามาเฮ็ดสละให้ ให้ในพระพุทธศาสนานี่มอบกายถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าเนี่ย ให้ฝังจิตวิญญาณไปในทางธรรมมีดีกว่าบ่ มันพากันหลงยึด ที่หน้ากูของกูโย มันมีไผเฮ็ดในนี้อยู่บ่ แม่นบ่ พระก็ยังเฮ็ดมีมีได้อยู่ พระเฮ็ดวัด ทั้งสร้างทั้งเฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็เว้าสอนพร้อม พูด นี่เอานั่นเลยอีแม่นบ่ เนี่ย ไม่ได้ สิ่งที่เฮา มีเว้ากันนั่นแหละ สื่อสารออกไปก็ยังคิดไม่ได้บางคน มึงบ่เห็นว่าสิ่งที่ครูบาอาจารย์กระทำคือ ธรรมะสอนให้เฮาให้ได้พิจารณา มันเลยบ่ได้ประโยชน์ย้อนบ่มีปัญญา ต้องคิดในแง่ของธรรมะคิดให้น้อมแล้วก็มาสู่ตัวเจ้าของอะนะ นี่ให้เกิด ความเข้าใจในสิ่งที่พระพุทธเจ้าเพิ่นพาเฮ็ดครูบาอาจารย์พาเฮ็ด เบิ่งแบบอย่างบัณฑิตเพิ่น ตัวอย่างไปมองเบื้องโลกเขาเห็นอย่างเบื้องผู้บัณฑิตเขาเพิ่นปฏิปทาแนวใด การปฏิบัตินั่นแหละปฏิปทา ปฏิบัติทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานี่ล่ะปฏิบัติ ที่สิบ่สุขบ่ทุกข์กับหยังนั่นล่ะเพราะว่าทางสายกลางก็ได้เกิดอารมณ์ที่เป็นสุข ให้มันอยู่กลางๆคือบ่มีตัวตนนั่นล่ะคำว่ากลาง บ่มีเฮาสุข เผชิญกับทุกข์ก็บ่มีเฮาทุกข์ เป็นหยังจึงบ่สุขบ่ทุกข์ เอ้าก็มันมีปัญญามีความเข้าใจในสังขารมันเป็นได้นี้แหละ เหตุปัจจัย ธรรมชาติเจอสุขเจอทุกข์ก็ธรรมดาทั้งหมดคนในโลกนี้ มันก็ต้องเจอเหตุปัจจัยแนวนี้ทั้งหมดล่ะว่าเศรษฐีคนจน ว่าระดับใด มันก็มีสิ่งกระทบแล้วก็มีตัวตนปรุงแต่งแม่นบ่มีกิเลส นั่นแหละแล้ววางใจเป็นกลางได้บ่จะเลื่อนสติในทางมัชฌิมาปฏิปทาอยู่บ่ แล้วแล้วโลดว่าติ มีแต่พอใจบ่พอใจ ได้ตำแหน่งสูงก็โอ้ยดีใจ ได้ได้ยศ ก็ดีใจเสื่อมยศก็โอ้ยทุกข์พอ นี่แหละแย่งอำนาจกัน แย่งอำนาจเป็นใหญ่เป็นโตแย่งโขกันพิศวาส ยังถีกันอยู่แย่งโขกันพิศวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่ เนี่ยมันหลงแย่งอะนะแย่งกันสิเอาอันนั้นสิเอาอันนี้สิหามาเสพอะไร เนี่ยความสุขของมนุษย์ความสุขของสัตว์โลก คือต้องหา เหยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรสมาเสพแล้วก็มีความสุข เฮาเป็นแนวนั้นก็พิจารณาเบิ่งเอาโลดมันคือมันเป็นแนวนั้นล่ะ อย่า อย่าว่าบ่แม่น <laughs> มันมันโง่หลงกันในรูปเสียงกลิ่นรสในนี้ล่ะมันจังเอาผัวเอาเมียกันอยู่ในนี้นะ สิว่าเจ้าของสลาดเนี่ยใดก็ยอมรับเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้าผู้รู้ตัว สิได้บ่ทุกข์สิได้บ่หลง สิได้มีมุมมองที่ถูกต้อง สิบ่หาเรื่องผู้นั้นผู้นี้ มีแต่การย้อนเบิ่งเจ้าของ ส่องกระจกก็ส่องเบิ่งเจ้าของ มันเป็นแนวใด ร่างกายมันเป็นแนวใด คือมันเกิดปัญญาตัว นี่แหละเอากระดูกมาให้เบิ่งนี่ก็เบิ่งเออมันเห็นกระดูกเจ้าของนำเนี่ย นี่แหละหัวกะโหลกนี่อย่างนี้มันเป็นแนวนี้แหละร่างกาย คือกันหมดนั่นแหละ นี่มีอย่างแตกต่างกันดอกภพ คือผู้ความมายึดเนี่ยนะคือตัวเฮาเนี่ยภพชาติเนี่ยความเป็นเฮานะ มันมาหลง ร่างกายเขาบ่ได้รู้เรื่องแค่อาศัยว่าเหตุปัจจัยได้มาเป็นมนุษย์แล้วก็มี บุญได้ได้มีสัมพันธ์ในพุทธศาสนา แล้วก็โอกาสได้เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เฮาก็ควรที่จะพัฒนาใจเจ้าของให้มันเจริญขึ้น เข้ามาวัดก็เที่ยวแต่ตำหนิวัดนั้นวัดนี้ดีเสพมันเป็นเรื่องของการเสพ พอใจว่าพอใจสถานที่แบบนั้นแบบนี้มันเป็นแค่ธรรมชาติที่ปรากฏซื่อๆรูปนามเกิดดับ เมื่อใดสิเข้าใจแน่ โอ้ยอย่าไปอยู่ใน เขาเด้คือสิภาวนาดีเพราะว่า <laughs> ไปอยู่ในธรรมเบิ่งเด้ไปอยู่ในภาษาเบิ่งเด้ไปอยู่กับอาจารย์นั้นเบิ่งอาจารย์นี้บ่ดีภาวนาบ่ได้เอาว่าเออ มันอยู่ไสมันภาวนาใดนะ มันอยู่ในตัวเจ้าของบ่เข้าใจธรรมะ การภาวนาก็อยู่ในกายในใจเจ้าของนั้น มีความเป็นเฮาขึ้นมาแล้วก็ปรุงแต่งอันนั้นดีอันนี้ไม่ดีอันนี้แหละมัน ไม่ได้ภาวนามันบ่ได้เห็นสังขารปรุงแต่งในจิตเจ้าของ เยอะไปหมดนั้นเยอะไปหมดนี้ เยอะหาเยอะเสียมาละ ไปแล้วก็พอใจว่าพอใจก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เห็นบอกครูบาอาจารย์บางเทื่อเพิ่นโอ้ยธุดงค์ธุดันมาแล้วก็ จักจะไปเห็นหยังคือเก่าเห็นบ่ เห็นก็รูปเนาะรูปก็ดับ บัดนี้เฮาเห็นแล้วมันปรุงแต่ง เห็นบ่ความคิดมันปรุงแต่งโอ้ยดีไม่ดีสุขทุกข์ก็มีแค่นี้ บัดนี้มันก็ดับไปดับไปเหมือนเนาะ เกิดดับเกิดดับแค่นั้นแหละ จะไปให้มันเหมยเห็นหยัง <laughs> เออ พิจารณาไปมันก็เบื่อหน่ายแล้วบัดนี้เบื่อหน่ายโอ้ความ หลง คิดว่าเฮาสิมีความสุขกับอันนั้นนี้เออแต่ก็เข้าใจเข้าใจโลกเข้าใจ ปุถุชนที่เขายังแสวงหาเนี่ยนี่แหละ เขายังบ่เข้าใจก็ต้องไปแล้วก็ เฮ้ยบางเทื่อเขาอาจจะไปเจอครูบาอาจารย์ได้เทศได้สอนอาจจะเข้าใจก็ได้ มันก็เป็นเหตุปัจจัยของแต่ละคน เนี่ยสำคัญตรงนี้แหละว่าการฟังธรรมนี่แหละมันสิก่อให้เฮาเนี่ยได้เข้าใจ แล้วเฮาสิหยุดในการแสวงหาเหยื่อคือรูปเสียงกลิ่นรสเฮาสิมาเบิ่งใจเจ้าของ เห็นหยังมันก็สิมีการพิจารณาเป็นธรรมไปหมดมีความเข้าใจในธรรมแล้วก็ได้ ก็สักแต่ว่าไปหั่นละ สักแต่ว่าก็เออมันมันอยู่ที่จิตเฮานี่ว่ามาว่ามันเป็นมันเป็นนี่ อันนี้แหละความเป็นตัวตนมันเป็นอยู่ที่จิตเฮาเพียง แต่สิ่งที่เห็นนั่นก็เป็นของเขาเป็นสมมตินั่นแหละ แต่ตัวเป็นที่เป็นเหตุให้เป็นทุกข์นะคือตัวตนเฮาพี่ปรุงแต่งเป็นสุขเป็นทุกข์กับสิ่งที่เป็น นี่แหละมันคุ้มครองใจเจ้าของบ่ได้เพราะว่าบ่มีสติปัญญาในจิตมีความเห็นที่ถูกต้อง ความทุกข์ มันก็เลยมาโฮมอยู่ <laughs> ความทุกข์ในโลกนี้ก็เลยมาโฮมขน้อยผู้เดียวเพิ่นว่า ทุกข์ในโลกนี้มาโฮม ข่อยผู้เดียวอันนี้มาโฮมนั่นแหละมันยึดตัวกูมันก็โฮมอยู่นี่แหละ อืมอันนี้มันหนักอยู่นี่แหละขันธ์ทั้งห้าเป็นของหนักเน้อ มันก็มันยึดขันธ์ทั้งห้ามันก็มันหนักแหละหนักอกหนักใจหนักกับ หนักใจกับลูกหนักใจกับผัวหนักใจกับขี้ดินขี้ดอน หนักใจกับงัวกับควายฮะเด้ หนักใจกับการเฮ็ดอาหารเฮ็ดอาหารก็กินอย่างน้อมื้อแลง เออเพราะว่าได้ <laughs> ถอนหายใจก็มี ของคนก็คิดหนักอกหนักใจเห็นบ่ นี่แหละมันทุกข์ไปหมดบ่ว่าเรื่องใด โอ้ยนี่แหละ บ่มีความเข้าใจในธรรมชาติ ของการนึกคิดปรุงแต่งเอาคิดไปบัดนี้บ่มีเฮาคิดเฮ็ดไปบ่มีเฮาเฮ็ด เออมีสติปัญญาเข้าใจคำสอนครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ อืม เนี่ยมันมีเข้าใจตรงนี้แหละเห็นบ่มันก็เลยบ่ได้ปฏิบัติ มันเลยบ่เห็นธรรม บางทีธรรมะก็อยู่ต่อหน้าต่อตาเจ้าของอยู่ อยู่ในขณะขณะอยู่ อย่ามีเราโผล่ขึ้นมากันนี่แหละก็เป็นการละอุปาทานขันธ์เป็นการเห็นธรรมละ ครูบาอาจารย์ก็สอนให้ เห็นธรรมชาติหรือเพื่อเอิ้นว่าสภาวะ ความเป็นเช่นนี้สิ่งที่เป็นอย่างนี้มันเป็นแน่นี้ของเขา แต่ความคิดของเฮาเนี่ยมันมีย่อม ความคิดของ ความบ่เข้าใจด้วยอวิชชานะต้นต่อ ของความหลงต้นต่อความโง่ความโกรธอวิชชาความบ่รู้ เออต้องศึกษาให้มันรู้ก็คือฟังธรรมให้มันรู้ให้เข้าใจ เนี่ยบวชมาเป็นพระ สาวพรรษาสามสิบพรรษาก็ยังให้ อยู่ นี่ไม่ได้เข้าใจอย่างแม้ตายก็ยังให้ พระบาง รวบสามสิบ พรรษา เนี่ยมินิมีการปลงสังขารเข้าใจในชีวิต พิจารณาเบื้องโลด ผู้เข้าใจธรรมก็สิเห็นแหละว่าผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยใดมันสิเปรียบเทียบเห็นเลยกิเลสโอ้มันเป็นลักษณะแนวนี้ เพิ่นจังว่าการได้เห็นกิเลสนั่นแหละถือว่าโชคดี เห็นกิเลสอย่างเห็นกิเลสเจ้าของนั่นแหละ ไม่ได้ไม่เห็นกิเลสผู้อื่นดอก เห็นกิเลสเจ้าของคือคล้ายๆว่าเห็นกิเลสผู้อื่นนั่นแหละก็เข้าใจว่าเขาเป็นแนวนี้ เขาสูนขึ้นมาเขาบ่พอใจ เขาจะจัดระเบียบโอ้ยเขาจะเพิ่มอีหยังอีหยังได้ดังใจอะนะเออ ก็เข้าใจนั่นแหละ เนี่ยที่เฮาก็ปฏิบัตินั่นล่ะปฏิบัติตามกฎระเบียบเพราะมันเป็นประโยชน์ เข้าใจว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคม ระเบียบสังคมมีมุมมองแนวใดเฮาก็ต้องเข้าใจ เนี่ยมันก็ต้องมีการจัดระเบียบ สังคมในวัด สังคมในบ้านเมืองก็มีกฎหมายเห็นบ่ ก็เพื่อความสุขความสันติของ ของชุมชนนั่นล่ะ เพื่อประโยชน์นั่นล่ะเห็นบ่เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขในโลก นี่การมีศีลห้านี่ก็เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขในโลกคือกันฮะ แล้วก็ความสุขในตัวเจ้าของพร้อมเป็นเป็นอัน เบื้องต้นเลย ประโยชน์ตนและประโยชน์คนอื่นประโยชน์ส่วนรวม เนี่ยครูบาอาจารย์มันจึงได้ สร้างประโยชน์ให้ตัวเองได้พ้นทุกข์แล้วก็เพิ่นก็เออเห็นประโยชน์ จึงมาเผยแพร่ธรรม เออมื้อนี้ก็สิไปเผาศพ เออสวงเทียงก็มาบ้าน ไปฮีนี่แหละมานิมนต์เมื่อวานมีงานศพ ตาย ตลอดละคนตายดุแท้ <laughs> ไม่ได้ตายดุดอกคนเกิดมาหลายก็ก็ตายเห็นเนาะ แห่งหลายก็แห่งตายหลายแหละ เกิดมาตาย มีบ่มีผล จากความตายไปได้ มันก็พิจารณานี่แหละ คน ให้มันเป็นธรรมเฮาอยู่ในกรอบของความ ศึกษานะกรอบของการศึกษาธรรมะ มันเป็นสิ่งที่สบาย มันบ่กดดันเลยนะถ้ามีธรรมเนี่ย รู้สึกว่าคลายคลายความกังวล เฮ็ดหยังแล้วมันมันบ่มีตัวยึดนะนะเออ แล้วก็ต้องมีปัญญาคือว่าต้องมีความเข้าใจ บ่เข้าใจมันก็นี่แหละกิเลสมันก็เล่นงานคือเก่าหั่นล่ะ มันเชื้อของกิเลสมัน มันมีอยู่แล้ว สะสมกิเลสไว้หลายแล้วเดี๋ยวสะสมธรรมมันก็บ่ค่อย มีนะเออขนาดฟังธรรม ทุกมื้อทุกมื้อเข้ามาอยู่ในวัดเนี่ยก็ยังมาสะสมธรรมสะสมกำลัง <laughs> สุ่มสุ่มกำลังนะเออกำลังฝึกกำลัง ออกกำลังนะออกกำลังเห็นบ่สิมีกำลังเราก็ต้องออกกำลังแม่นบ่ เนี่ย ต้องมีความเพียรในการ ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงก็ได้ อันนี้ก็ฝึกจิตฝึกใจฝึกสติ เนี่ย พิจารณาทุกข์ ด้วยการเผชิญกับทุกข์นี่แหละนี่มันได้กำลังของใจ อย่างดีเลย เจอทุกข์นี่มันได้ได้กำลังมันจะเห็นกำลังของความโง่เจ้าของ กำลังยังอ่อนแออยู่ก็ให้เฮือแล้วกำลังยังสูญอยู่ก็ให้ก็สูญเสื้อเขาก็กำลังอ่อนอยู่ เนี่ย ที่หูกำลังเจ้าของก็ฝึกไปแล้วบัดนี้บ่ เหมือนยกของโอ้ยกำลังบ่แข็งแรงให้ ยกบ่ได้บ่ออกกำลังกายจากเธอบ่เคยยก ก็คือกันแหละกำลังใจก็ได้ เจออย่างน้อยหนึ่งก็ให้เจอนั่งเพื่อเว้าให้น้อยหนึ่งก็น้ำตาไหลละเนี่ยกำลังอ่อน บ่มีความเข้าใจ จิตอ่อนแอ บ่มีความเข้มแข็ง อยู่ผู้เดียวบ่ได้ ทั้งที่จริงชีวิตเจ้าของก็อยู่ผู้เดียวนั่นละมาผู้เดียวไปผู้เดียว <laughs> มีไผไปนำเนาะชีวิต เนี่ยก็เดินไปตามทางเจ้าของผู้เดียวนั่นแหละในวัฏฏะสงสารนี่แหละ มันมีไผซอยไผได้ ไปห่วงไปกังวลผู้นั้นผู้นี้ จังว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ฝึกเบิ่งเจ้าของนั่นละ นี่แหละ